สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขนะคะพี่น้อง คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของ อ่าคนคอหวยมาฝากอีกค่ะพี่น้องค่ะ คลิปที่แล้วเป็นคนคอหวย อ่าของ เด่นล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของ บนค่ะ สรุปท้าพิสูจน์บน คลิปที่แล้วเป็นท้าพิสูจน์ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกสี่ค่ะ สำหรับคนคอหวยนี่ก็ เข้ามาสามงวดติดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาสองตัวค่ะสามตัวก็หลุดไปในนิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ให้เด่นอ่าสี่วิ่งสี่ค่ะพี่น้อง วิ่งสี่นี่ ตัวเด่นเพิ่นอยู่จมจอมบนเลยในสองสี่ สี่สามสี่สี่สี่หนึ่งเจ็ดสี่แปดสี่ แล้วก็สองแปดสองเจ็ด สองหนึ่งแปดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งนะคะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขคนคอหวยนี่เข้า ติดต่อกันสามงวดแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้เบิ่งได้ชมกันค่ะต่อไปเป็นของแอด อ่าสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะ แอดสิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็ของเพิ่น ก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้า เพิ่นจับ เลขหลักสิบกับหลัก หน่วยมาให้ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็ไปจับเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เลขหลังเพิ่นก็เข้าสองสาม สำหรับแอดสิบเก้านี่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ สูตรคำนวณเพิ่นก็เฮ็ดให้ไปอยู่ข้างหน้าค่ะพี่น้องก็ไปแกะเอาคันบ่อยากลอกของเพิ่น ลอกของเพิ่นก็ จัดไปตามนี่ค่ะเด่นหกกับเจ็ด หลักหน่วยกับเด่นสี่กับศูนย์ชนสี่ของแอดสิบ แอดอ่าคนคอหวยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลขแนวทางหวยไทยของลุงนิล สำหรับคลิปนี้นำมาให้เบิ่งสาม สามใบสามแอดสามแบบเลยค่ะ ชนสี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขเด่นบนนี่สิชนสี่ทั้งสาม อ่าสามแอดเลย สำหรับลุง นิลนี่ให้ศูนย์สี่หนึ่งสี่แล้วก็เก้าสี่ค่ะพี่น้อง เปิดขีดเส้นน้อยๆไว้นี่เก้าสี่เนาะค่ะเนาะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ทุกๆท่านด้วยค่ะ